สวัสดีปีใหม่ปี 2569 นะคะเพื่อนๆ ปีใหม่ปีนี้ก็ มีคาถาดีๆนะคะมาฝากเพื่อนๆ คาถานี้ก็ไปเจอในอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับตัวเราเองนะคะ คาถาก็คือ ดื่มน้ำเป็นยา กินปลาเป็นหลัก กินผักเกินครึ่ง ไข่ไก่ฟองหนึ่ง อย่าพึ่งกาแฟ อย่าแก่ของเค็ม อย่าเข้มของหวาน อย่าทานของทอด อย่ากอดแต่เหล้า อย่าเฝ้าสูดควัน ขยันออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสายเป็นนิด สมาธิจิตเป็นประจำ สำคัญปล่อยวาง วาง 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 นี่นะคะ ก็เป็นคาถาที่ดีต่อสุขภาพของเรานะคะ แล้วก็คิดว่าปีนี้อยากจะให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ ก็เลยอยากที่จะทำเมนูอะไรที่ เป็นห่วงเป็นใยสุขภาพมาหน่อยนะคะ ซึ่งก็ปรับการกินจากที่เรากินอาจจะมีเนื้อสัตว์ เนื้อหมู สามชั้นเยอะๆ หรือว่าของทอดเนี่ย จริงของทอดเนี่ยเป็น เนี่ยพูดถึงแล้วน้ำลายไหลเลยนะคะ เพราะว่าชอบกินของทอดมากเลยนะคะ แล้วก็จะชอบกินเค็มนะคะ กินเค็มสุดๆ แล้วก็จะเติมนะคะ มีน้ำจิ้มแล้วก็ยังใส่น้ำจิ้มเพิ่มนะคะ เติมน้ำปลาเพิ่ม ปรุงรสตลอดนะคะ ซึ่งผลกระทบก็คือเมื่อปีที่ผ่านมาแล้วก็พบแล้วว่าเราไม่ค่อยสบายนะคะ นะคะ มีโรคประจำตัว มันก็ทำให้เราทำยังไงดีก็อยากที่จะปรับสุขภาพนะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็คอยบอกคอยแนะนำนะคะ ว่ากินผักเยอะๆ กินปลานะคะ เมนูวันนี้ก็เลยเป็นเมนูปลาอบสมุนไพรนะคะ จริงๆก็คือปลาหมกหม้อแหละ แต่ว่าเราอยากใส่ในหม้อไร้น้ำมันนะคะ ซึ่งมันก็ออกมาได้น่ารับประทานกันเลยทีเดียว เพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้แล้วก็ลองทำดูได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ เราก็โชคดีมากเลยที่ผ่านพ้นปีเก่ามาได้เนาะ <laughs> ปีนี้ก็อยากให้ ปีม้าเป็นม้าที่ใจดีนะคะ เป็นม้าที่ใจดีกับ เพื่อนๆ แล้วก็เป็นม้าที่ใจดีกับเราทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ